จะออกตัวแล้วนะครับม่อนนี้ม่อนกาแฟเดือดหรือเปล่าครับ ครับ คิดว่าน่าจะใช่ม่อนกาแฟเดือดนะครับดูสภาพเส้นทางนะครับเขาเรียกว่าเนินกาแฟเดือด เพราะว่า ต้มกาแฟรอได้เลยนะครับ เนินนี้ต้มกาแฟรอได้เลย เพราะว่ากว่าจะปั่นขึ้นมาได้นี่กาแฟเดือดพอดี ครับนี่คือทางขึ้นนะครับ เป็นหลุมลึกนะครับ ผอ.กำลังอัดขึ้นมานะครับ กำการกำการกำการ ต้องดูลีลาผอ.นะครับตอนนี้ ดินเป็นดินหนังหมูนะครับลื่นมาก และเป็นร่องลึกนะครับ ดูว่าผอ.จะแก้ยังไง ที่ติดนะครับติดสังเกตล้อซ้ายนะครับติดแค่นิดเดียวนะครับ ไอ้ยะทอดกี้งามเงา ลาล่ากำลังตามขึ้นมานะครับ
ไอออกเพจโมเนี่ย
มีแผลขออันทีไลน์วะ ล้อหลังติดนะครับประเด็นนี้ ก็เลยมาไม่ได้ถึงหลังติดก็ยังมาไม่ได้นะครับ แอมกำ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  แลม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  ลาล่ามาลาล่ามาดูลีลาลาล่าหน่อยนะครับเครื่อง 3S เป็นยังไงบ้างอัดได้ไหม เป็นไงบ้างครับลาล่า ต่อไปวาแดงนะครับวาแดง สิวสิวเบเบ สบายสบาย สิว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  โชว์มือหน่อยโชว์มือหน่อยแหมกำโอเคสิวสิว เอานะครับถึงวังทากแล้วนะครับเลยต้องฉีดน้ำส้มหน่อย นะครับน้ำส้มสายชูนะครับกันทากได้หลังจากพิสูจน์มาหลายทริปแล้วถึงโดนกัดนะครับก็น้ำส้มสายชู ฉีดก็จะทำให้แผลนี่ไม่ค่อยคันแล้วก็หายเร็วขึ้นนะครับ ถ้าทากเกาะก็จะให้ส้มสายชูได้นะครับมันก็จะหลุดง่าย นะฮะลาล่าเจ้าของต้นตำรับ นะครับพ้นม่วนกาแฟเดือดแล้วเป็นไงบ้างครับพอ
สบายสบาย
สบายสบายเบเบนะครับ สิวสิว
เปรียบเทียบกับดอยบ่อที่นี่ก็เฉยๆครับดอยบ่อ
เฉยๆนะฮะ เลยบ่อลึกกว่านี้นะครับ ยังสิวสิวอยู่นะครับตอนนี้ เส้นทางเราไปกันต่อนะครับ ยังไปกันต่อ เรื่อยๆนะครับ
ตัวนี้เราลงนี่เหรอ เนี่ย
ตอนนี้มาถึงจุดแรกนะครับจุดแรกที่ชุดที่เข้ามาเมื่อวาน บอกว่า จุดนี้ค่อนข้างจะอันตรายเพราะว่าดินสไลด์นะครับ ทำไม้ปักไว้เป็นเครื่องหมาย มีรอยรถตกแล้วไปด้วยนะครับ พอกำลังผ่านนะครับ ลายซ้ายว่าง นะครับกว้างอยู่ครับเบียดได้เบียดได้ นี่คือสภาพเส้นทางนะครับที่เรา กำลังจะเดินทางไปหา จุดที่รถที่ตองหก ตกเขานะครับ ที่แรกจะเข้ามาเที่ยวกันนะครับแล้วก็ไปทะลุแล้วก็ถึงม่อนล้าน แต่ว่าชุดนำเกิดเหตุซะก่อนนะครับก็เลยต้องกลับไปนอนที่อ่างเก็บน้ำห้วยงูนะครับ ตอนนี้กำลังหาจุดที่รถตกอยู่นะครับ ดู ผ่าน มาเลย สิว มาละล่ามา มาละล่ามาละล่ามาถ่ายวิดีโออยู่ ละล่ารอบแบบสบายสบายสิวสิว
สบายเจลเจล
สิวสิว โอเค เบเบ้ เบเบ้เบเบ้ ตอนนี้เรากำลังจะล่องน้ำไปนะครับ ล่องไปตามลำน้ำ เป็นไงบ้างครับพี่ละล่ะ
สบม
สบมยหอ ได้ บอกว่าลายง่ายอย่าไปนะครับให้ไปลายยาก
ครับประเด็น
ว้าแดงกำลังล่องมานะครับ ตอนนี้คณะนำนะครับ บอกตกลงกันว่าจะเอารถจอดไปที่นี่นะครับแล้วเราจะเดินไปที่จุดที่รถลงนะครับ ตอนนี้เส้นทางเป็นทางขาขึ้นนะครับเป็นทางขาขึ้นผมกำลังจะเดินนำสำรวจไปก่อนนะครับว่าสภาพทางเป็นยังไงบ้าง ครับตอนนี้ เผอิญว่าตรงจุดที่รถจอดอยู่ห่างไกลนะครับก็เลยให้ นำรถมาก่อนนะครับเพราะว่า เส้นทางที่เราจะไปก็ยังคง อีกไกลนะครับนี่คือเส้นทางที่กำลังจะไปนะครับ ไม่ได้จอดตานี่ก็ได้ ลาล่ากำลังมานะครับ